อา สะ
สวัสดีครับพี่ดะ
สวัสดีครับโอ้โห
พี่ดะมาเยือนบ้านลำโพงนะพี่
อันนี้ชื่อบ้านลำโพงเหรอครับเนี่ย
ผมบ้านลำโพง
โอ้โห
ผมเนี่ยนายชาเย็น
ชื่อนามนามสกุลเหรอฮะ
ชื่อชื่อนายชาเย็น
ครับ
จากบ้านลำโพง
โอ้โหนี่คือชื่อจริงของพี่
ไม่ใช่ชื่อจริงเป็นฉายา
อ๋อฉายาฉายา
ฉายาให้มันขายลำโพงได้เฉย
ก็ถ้าพี่ขายดีเนี่ยพี่ให้ผมสักตัวหนึ่งอะดีเลย
ๆเหรอพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเอาที่อยู่มาก่อน
พระโขนงครับ
เดี๋ยวผมหาหูฟังไปให้
โอ้ย
เดี๋ยวส่งหูฟังไปให้หนึ่งตัว
ไม่เป็นไรครับพี่ยินดี
เอาที่อยู่
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่โอ้ยดีใจแล้วจำได้ก็ดีใจแล้ว
จำได้จำได้
ก็อย่าลืมนะครับ
ตามอยู่
บ้านลำโพงเขาบอกให้มาเชียร์ร้านแต่ว่า Marshall นี่เสียงดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
มี เจ บี แอล Harman Kardon เจ บี แอล
ครับ
แล้วก็ Marshall พี่ชอบ Marshall
ผมชอบ Marshall ฮะ
ที่บ้านใช้ Marshall อยู่ไหม
อ่าที่บ้านใช้นี่ฮะกูดไอ้กับกูดไดอ่ะไอ้ชักปั๊มไดอ่ะเสียบลำโพง
อ๋อ
เออ
แจ๋วเลย
เนี่ยต้องใช้ลำโพงบลูทูธแล้วนะ
ได้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะพี่นะพี่ดะพี่ดะไอ้แกอยู่เวิร์คพอยต์เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ